ความเข้มข้นการต่อสู้ทางการเมืองรอบนี้นะคะมีขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องรอว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะประกาศวันยุบสภาเมื่อใดเนื่องจากการเลือกตั้งครั้งนี้ทุกพรรคทุกฝ่ายทุกขั้วมีโอกาสที่จะพลิกผันข้ามขั้วจากฝ่ายค้านไปเป็นรัฐบาลขณะที่บางพรรคเป็นรัฐบาลก็อาจจะกลายเป็นฝ่ายค้านได้เช่นกันโดยเฉพาะพรรคฝ่ายค้านนะคะทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลค่ะต่างถือเดิมพันทางการเมืองที่เรียกว่าสูงไม่แพ้กันนะคะโดยพรรคเพื่อไทยต้องสู้เพื่อพลิกเกมจากฝ่ายค้านมาเป็นรัฐบาลให้ได้ขณะที่พรรคก้าวไกลเองนะคะแม้วันนี้จะพบว่าในหลายพื้นที่มีกระแสดีแต่พรรคก้าวไกลก็ยังจะต้องมาลุ้นต่อนะคะว่าที่สุดแล้วหลังเลือกตั้งพรรคก้าวไกลจะถูกขั้วใดฝ่ายใดดึงไปร่วมรัฐบาลด้วยหรือไม่วันนี้ว่ากันว่านักการเมืองนะคะได้มองข้ามช็อตไปกันหมดแล้วนั่นหมายความว่าพวกเขาประเมินแล้วนะคะหลังเลือกตั้งควรจะใช้สูตรใดเพื่อที่ทำให้ทุกฝ่ายวินวินด้วยกันทั้งหมดนะคะควรจะจับมือกับฝ่ายไหนคือทางเลือกที่ดีที่สุดการเคลื่อนไหวของพรรคภูมิใจไทยที่มีคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นหัวหน้าพรรคและพรรคพลังประชารัฐที่มีบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นหัวหน้าพรรคถูกจับตามองมาโดยตลอดนะคะไม่ว่าทั้งคู่จะขยับไปไหนไปพูดคุยกับใครไปรับประทานอาหารร่วมกับใครเพราะมีการประเมินว่ามีโอกาสที่ทั้งสองพรรคจะไปจับมือเปิดดีลกับพรรคไหนเนื่องจากทั้งสองพรรคนะคะและตัวพลเอกประวิตรกับคุณอนุทินเป็นคนที่เปิดรับทุกฝ่ายค่ะไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งขณะนี้ประเด็นที่พรรคฝ่ายค้านนะคะไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลรวมจนถึงพรรคเสรีรวมไทยควรที่จะมีข้อวิตกกังวลนะคะก็คือการที่พรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันมีโอกาสและความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่พวกเขาจะจับมือกันตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งรอบหน้าค่ะไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพัฒนาโดยมีพรรคพลังประชารัฐและพรรคภูมิใจไทยเป็นตัวเชื่อมกับพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกนะคะนอกจากนี้ยังพร้อมที่จะเปิดรับพรรคใหม่ๆที่อยู่ในพันธมิตรเหมือนกันค่ะหากเป็นเช่นนั้นนะคะต้องถือว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องรับมือกับสูตรตั้งรัฐบาลที่จะมาล้มแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยเพิ่งประกาศว่าจะกวาด 310 ที่นั่งไปนะคะวันนี้มีภาพบรรยากาศที่น่าสนใจค่ะเมื่อคุณอนุทินนะคะเข้าอวยพรแล้วก็สวมกอดเอวพลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะทำให้สื่อพากันตั้งข้อสังเกตนะคะแล้วก็อดที่จะถามคุณอนุทินไม่ได้ว่านี่คือการส่งสัญญาณจับมือเปิดดีลกับพลเอกประยุทธ์เพื่อตั้งรัฐบาลหลังเลือกตั้งหรือไม่คุณอนุทินตอบอย่างอารมณ์ดีอย่างนี้ค่ะคุณอนุทินบอกว่าทุกอย่างจะชัดเจนอยู่ที่ผลการเลือกตั้งโดยหลักการแล้วเรายังทำงานเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันอยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการทำงานไม่ได้มีความแตกแยกใดๆมีความเห็นต่างบ้างถือเป็นเรื่องปกติแต่โดยหลักการแล้วหากขั้วเดิมจับกันได้เสียงเพียงพอก็ไม่น่าเกลียดอะไร คำตอบของคุณอนุทินนะคะ แน่นอนว่าถึงแม้จะไม่ได้เป็นการผูกมัดพรรคภูมิใจไทยค่ะ แต่ก็เป็นการชี้ว่าโอกาสที่ขั้วเดิมจับมือกันได้ หากได้เสียงในการตั้งรัฐบาลเพียงพอก็ไม่น่าเกลียด ขณะที่พรรคเพื่อไทยเองนะคะ วันนี้ต้องยอมรับค่ะ พรรคกำลังเผชิญหน้ากับแรงเสียดทานนะคะ อย่างหนักค่ะ หลังจากที่พรรคเพื่อไทยนะคะ ยังไม่มีการประกาศฟันธงค่ะ ว่าจะจับมือหรือไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตร ยิ่งทำให้กระทบกับคะแนนนิยมและก็เสียงในพื้นที่นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ได้กลายเป็นการเปิดช่องให้พรรคก้าวไกล ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านด้วยกันนะคะ ที่กล้าประกาศจุดยืนทำคะแนนล่วงหน้าพรรคเพื่อไทยไปเรียบร้อยแล้วค่ะ